สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาจับตาเรื่องเทคโนโลยี AI เลย ที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็เปลี่ยนโลกธุรกิจไปเยอะ อย่างที่ SCBEIC เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นคลื่นลูกใหญ่จริง
ครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งรายงานภาพใหญ่จาก SCBEIC นะครับ มีบทความดีๆ จากโลกาด้วยเกี่ยวกับเครื่องมือ AI ที่เจ้าของธุรกิจน่าจะสนใจ
ๆ ค่ะ
แล้วก็มีสารนิพนธ์จากธรรมศาสตร์ ที่ศึกษาเรื่องแชทบอทกับลูกค้าโดยตรงเลย
น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจกันแหละครับว่า AI มันสำคัญยังไง มีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้าง แล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนในสนามแข่งนี้
ค่ะ คือ AI มันก็พัฒนามาเรื่อยๆ เนาะ จาก Machine Learning ที่เรียนรู้จาก Data เยอะๆ มาเป็น Deep Learning ที่ซับซ้อนขึ้น จนมาถึงยุค Generative AI แบบที่เราคุ้นๆ กันอย่าง ChatGPT เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้คนทั่วไปรู้จัก AI มากขึ้น
ครับ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยAI มันจะไปเชื่อมกับโลกจริง ๆ มากขึ้นอีกค่ะ เช่น พวกรถยนต์ไร้คนขับ หรือการสร้างโลกเสมือน Digital Twin อะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือแม้แต่อวตาร AI
โหฟังดูไกลตัวแต่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาดูภาพรวมตลาดกันก่อนดีไหมครับ ข้อมูลจาก SCBEIC เขาบอกว่าตลาด AI ทั่วโลกเนี่ย โอ้โห แนวโน้มโตแรงมาก
ค่ะ ตัวเลขน่าสนใจทีเดียว
เขาคาดว่ามูลค่าอาจจะแตะประมาณ 8.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในปี 2030
8 แสนล้าน
ใช่ครับ โตเฉลี่ยปีละเกือบ 28%เลยนะ ช่วงปี 2025 ถึง 2030 คือเม็ดเงินมันไหลเข้าเยอะจริง
ซึ่งถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ไอห่วงโซ่หรือ supply chain ของ AI เนี่ย มันมีหลักๆอยู่ 3 ส่วนค่ะ
ๆ ครับ มีอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกก็คือพวกฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวกับชิปประมวลผลโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ ตัวชิป
ใช่ค่ะ ส่วนที่ 2 คือโครงสร้างพื้นฐานข้อมูล พวก Data Center Cloud อะไรพวกนี้
ครับผม
และส่วนที่ 3 ก็คือ ผู้ให้บริการหรือคนที่พัฒนาแอป AI ต่างๆ มาให้เราใช้กันนี่แหละค่ะ
เข้าใจครับ แล้วกลุ่มไหนล่ะครับ ที่ดูจะได้ประโยชน์เต็มๆ จากการเติบโตครั้งนี้
กลุ่มแรกที่ชัดเลยนะคะ ก็คือธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์
แน่นอนเลยเรื่องชิป
ค่ะ ตั้งแต่คนออกแบบพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือผลิตเครื่องจักรสำคัญสำคัญอย่าง NVIDIA หรือ ASML นะคะ ไปจนถึงโรงงานที่รับจ้างผลิตอย่าง TSMC ที่เรารู้จักกันดี แล้วก็มีกลุ่ม OSAT ด้วยค่ะ คือกลุ่มที่ประกอบและทดสอบชิป เป็นขั้นตอนท้ายๆ ก่อนเอาไปใช้จริง ซึ่งตรงนี้แหละที่ไทยเรามีบทบาทอยู่พอสมควร
อ๋อ ครับครับ
กลุ่มที่ 2 ก็คืออุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์กับซอฟต์แวร์ ที่เอา AI ไปใช้ในธุรกิจต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะการแพทย์ ประกันการผลิต รถยนต์ ใช้กันหมด
ครับ
ตลาดซอฟต์แวร์ AI เองก็คาดว่าจะโตเฉลี่ยปีละ 19%นะคะ
โหยังสูงอยู่ดี
ใช่ค่ะ แล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือธุรกิจที่เป็น AI application เลย อย่าง ChatGPT Google Gemini พวกนี้ ซึ่งกลุ่มนี้เขามักจะใช้ชิปพิเศษที่เรียกว่า ASIC นะคะ ออกแบบมาเพื่องาน AI โดยเฉพาะ มันจะเร็วกว่าชิปทั่วไปเยอะเลยค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้คาดว่าจะโตแรงสุดเลยค่ะ ปีละ 42%เลยทีเดียว
โอ้โห ตัวเลขน่าทึ่งมากครับ พอเห็นภาพใหญ่ขนาดนี้แล้วคำถามคือ แล้วธุรกิจบ้านเราล่ะครับ โดยเฉพาะ SME เนี่ย จะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ
บทความจากโลกาเขาให้ไอเดียไว้น่าสนใจนะ เขาบอกว่า AI มันช่วยได้หลายเรื่องเลย ทั้งตัดสินใจแม่นขึ้น ทำงานซ้ำๆอัตโนมัติ
อืม ใช่ค่ะ
ปรับปรุงประสบการณ์ลูกค้า เพิ่มประสิทธิภาพการขายการตลาด ลดต้นทุนก็ได้ หรือแม้แต่เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
ประเด็นนี้สำคัญค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องมือ AI มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ อย่างที่โลกายกตัวอย่างไว้ก็มีSales Forecasting AI ใช้ Machine Learning มาช่วยทายยอดขายแม่นขึ้น
อ๋อ ดีเลย
Customer Segmentation AI ก็ช่วยแบ่งกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจนขึ้น
โอ้
Competitor Analysis AI ก็วิเคราะห์คู่แข่งได้ลึกกว่าเดิม
ครับ
หรืออย่าง AI Chatbot ที่ฮิตๆกันก็ตอบลูกค้าได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
อันนี้เห็นเยอะจริง
ค่ะ แล้วก็ยังมีพวก AI สร้างคอนเทนต์ สร้างรูป สร้างวิดีโอ อย่าง ChatGPT Midjourney อะไรพวกนี้ ก็ช่วยประหยัดเวลา ประหยัดแรงไปได้เยอะมาก
ไอ้เจ้า AI Chatbot เนี่ย ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษนะ เพราะดูเหมือนธุรกิจจะนิยมใช้กันเยอะมากเลย
ค่ะ ใช่เลย
ทำยังไงแล้วลูกค้าเขามองมันยังไงบ้างครับ
ตัวแชทบอทเนี่ยมันก็คือโปรแกรม AI ที่ถูกสร้างมาให้คุยโต้ตอบเหมือนคนนะคะ
ครับ
หน้าที่หลักๆ ก็ช่วยตอบคำถาม ให้ข้อมูลหรือบริการเบื้องต้นแทนพนักงาน ซึ่งมันก็ช่วยลดภาระงานลดต้นทุนได้จริงค่ะ
แต่เหมือนจะมีมุมที่ต้องคิดเหมือนกันนะครับ ผมเห็นงานวิจัยที่อ้างในสารนิพนธ์มทเขาบอกว่าลูกค้าโอเคนะ ที่มันตอบเร็ว
ค่ะ ใช่ เร็วคือจุดแข็ง
ก็อยากรู้ว่านี่คุยกับคนหรือบอทแล้วถ้าบอทแก้ปัญหาไม่ได้จริง หรือแบบพยายามจะเหมือนคนมากไป อันเนี้ยอาจจะไม่ชอบ
ถูกต้องค่ะ อันนั้นเป็นประเด็นหนึ่ง แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ จากผลวิจัยของมทโดยตรงเลย
ครับ มีอะไรน่าสนใจครับ
คือเขาพบว่าการที่ลูกค้าได้คุยกับแชทบอทนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง support หรือแจ้งปัญหาเนี่ย รวมถึงความคุ้นเคยกับการใช้บอทเนี่ย มันกลับเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้าได้
อ้าวจริงเหรอครับ เพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ปัจจัยเรื่องความสะดวกสบายที่ได้จากแชทบอทเนี่ย กลับทำให้การมีส่วนร่วมลดลง
เอ๊ะ ยังไงนะครับ สะดวกสบายแล้วทำไมมีส่วนร่วมน้อยลง อันนี้น่าคิดมาก
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ธุรกิจที่ใช้แชทบอทต้องกลับไปคิดเลยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ น่าสนใจจริง ๆ ทีนี้กลับมามองที่ประเทศไทยบ้างครับ เราอยู่ตรงไหนในสนาม AI นี้ มีโอกาสมีความท้าทายอะไรบ้างครับ
ถ้ามองโอกาสของไทยนะคะ ก็มีอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการส่งออก
ครับ ส่งออกอะไรได้บ้าง
ก็พวกชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์กลุ่ม OSAT ที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ คือการประกอบและทดสอบ แล้วก็พวกคอมพิวเตอร์กับส่วนประกอบต่างๆ คือเราส่งออกไปสหรัฐได้เยอะขึ้นมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะเขาลดนำเข้าจากจีน
อ๋อ ได้อานิสงส์ตรงนั้น
ค่ะ คาดว่าปี 2024 เนี่ย สัดส่วนส่งออกชิป OSAT ไปสหรัฐ อาจจะสูงถึง 83%เลยนะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์อีก 40%
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ที่เข้ามาในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าหรือ E&E รวมถึงพวก Data Center Cloud Service เจ้าใหญ่ๆ ก็มาลงทุนเยอะ ทั้ง AWS Google Huawei แล้วก็บริษัทไทยอย่าง True IDC ก็ลงทุนหนักเหมือนกันค่ะ
ฟังดูโอกาสก็มีพอสมควร แต่ก็น่าจะมีความท้าทายอยู่ไม่น้อยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความท้าทายหลักๆ เลยคือ 1. เรายังตามหลังคู่แข่งในอาเซียนอย่างมาเลเซียในการผลิตสินค้าที่มูลค่าเพิ่มสูงๆ
อืม
โดยเฉพาะชิปที่มันซับซ้อนมากๆ ในขั้นตอนต้นน้ำนะคะ เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นเท่าไหร่
ครับ
มากพอ 3 คือปัญหาเรื่องคนค่ะ ขาดแคลนบุคลากรที่มีทักษะดิจิทัลเก่งๆ
เรื่องนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ และสุดท้ายคือเราต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่านี้ มีเสถียรภาพกว่านี้ ทั้งเรื่องพลังงานสะอาด แล้วก็เครือข่ายดิจิทัลค่ะ
อืม งั้นข้อเสนอแนะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเร่งปรับโครงสร้างการผลิตใช่ไหมครับ ให้มันไฮเทคขึ้น ส่งเสริม R&D เยอะๆ พัฒนาคน
ค่ะ
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และก็ต้องมองเรื่องอุตสาหกรรมสีเขียวด้วย เพื่อให้แข่งขันระยะยาวได้
ถูกต้องเลยค่ะ การปรับตัวตรงนี้สำคัญมาก เพราะโลกมันแข่งกันดุเดือดขึ้นทุกวัน การยกระดับความสามารถพวกนี้แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลยที่จะคว้าโอกาสจาก AI ให้ได้
ครับผม สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพ AI ที่มันเติบโตเร็วมากๆ แล้วก็มีเครื่องมือหลากหลายที่ธุรกิจเอาไปใช้ได้จริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลไปจนถึงแชทบอทบริการลูกค้า
ค่ะขณะเดียวกันประเทศไทยเราก็อยู่ตรงจุดที่มีทั้งโอกาสเรื่องส่งออก เรื่องลงทุน แต่ก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่ที่ต้องเร่งพัฒนาตัวเองเหมือนกัน ทั้งเทคโนโลยี คน แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน
ครับ แล้วก็มีข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากงานวิจัยเรื่องแชทบอทนะครับ
ค่ะ
ว่าในเมื่อไอ้ความสะดวกสบายที่ AI ให้มาเนี่ย มันอาจจะไปลดการมีส่วนร่วมของลูกค้าซะงั้น ธุรกิจอาจจะต้องกลับไปคิดแล้วล่ะครับว่า จะออกแบบประสบการณ์ลูกค้ายังไงให้ได้ประโยชน์จาก AI สูงสุด โดยที่ความสัมพันธ์กับลูกค้ามันไม่ห่างเหินไป หรือจะผสมผสานจุดแข็งของ AI กับความเป็นมนุษย์ยังไงให้มันลงตัวที่สุด ก็น่าจะเป็นคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ